ตามเก็บ หมากใต้ใบพี่น้องข่อยมาหอดจุดนี้ได้จังใดเนี่ย ต้องดูแลเจ้าของนะคะอย่าประมาทในการใช้ชีวิต โอ้ยเนาะ ได้ครบแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้คือหมากใต้ใบ ใบ ใบบักนาวค่ะ ใบบักนาวแล้วค่ะ อันนี้หัวชิงไค สิต้มค่ะพร้อมกับน้ำ ต้มประมาณสัก ที่เพิ่นบอกว่าตามสูตรของอัน หมอเสือเนาะคุณหมอเสือเพิ่นบอกว่า ต้ม ประมาณ ยี่สิบนาทีเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็กินเช้าเที่ยงก่อนนอน โอเคนะคะ เดี๋ยวสิต้มใส่กา